วันนี้เกมในสภาของของก้าวไกลเนี่ยมันจริงๆแล้วก็เป็นการ ความมันแบบที่ ต้องเรียกว่ามันทะลุเพดานนะครับมันทุกหยดมันทุกเม็ดมันยิ่งกว่าโกแก่มันทุกเม็ดคือก้าวไกลกับเพื่อไทยวันนี้มันที่สุดทีนี้อีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งที่วันนี้ก็ก็ก็มันเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของตำรวจตำรวจไม่ใช่เรื่องอะไรแล้ว แต่เป็นเรื่องของคุณสุทินนะครับคุณสุทินวันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่องคุณสุทินว่า คุณสุทินเนี่ยถ้าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้ววิโรจน์เป็นรัฐมนตรีเอ่อเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยน่าจะมันนะครับขอบคุณคุณอัญชลีมากนะครับคุณอัญชลีก็เป็นส่ง Super Chat มาครั้งแรกนะครับคุณคุณอัญชลีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของนะครับ วิโรจน์นะครับกับสุทิน ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เกิดในสภาวันนี้นะครับนี่ก็มันเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของนะครับคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณกับสุทินคลังแสง คู่นี้ก็มันนะครับเพราะคุณจิรัฏฐ์เนี่ยนะครับถือว่าแกเป็นคนที่มีความโดดเด่นเรื่องหน้าตา คือคุณจิรัฏฐ์เนี่ยเป็นคนที่หน้าตาเนี่ยนะครับ เหมือนเป็นคนเนิร์ดที่พร้อมจะ พร้อมจะ พร้อมจะพูดในเรื่องที่คนฟังแล้วเนี่ย มีอารมณ์ นะครับอารมณ์อะไรเนี่ยผมไม่รู้แต่เป็นเรื่องที่พูดแล้วมีอารมณ์ว่าหน้าแกนิ่งแต่หน้าแกนิ่งแต่คำพูดแกเนี่ยกวนเช่นพอมีการพิจารณากฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วฝั่งรัฐบาลยุคนั้นคือพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ยต่อต้านกฎหมายนี้รังเกียจการแต่งงานคนรักเพศเดียวกัน คุณจิรัฏฐ์พูดประโยคนึงท่านไม่ต้องไปรังเกียจเขาหรอกครับ เขาไม่ไปยื่นซองขอเงินไปแต่งงานกับท่านหรอกครับ โอ้โหแค่นี้นี่ก็รัฐบาลก็ตายยกลังแล้ว ตายยกลังแล้ว แล้วคุณจิรัฏฐ์ยิ่งนานเนี่ยคือสสแต่ละคนมีสไตล์อภิปรายของตัวเองรังสิมันต์โรมดุดันวิโรจน์เนี่ยเน้นเสียงคุณจิรัฏฐ์ไม่ได้เน้นเสียงแต่เน้นมุกหน้านิ่งๆแต่มุกเนี่ย แสบนะครับเพราะฉะนั้นคุณจิรัฏฐ์วันนี้เนี่ยนะครับก็ตั้งกระทู้ นะครับถามคุณสุทิน คุณสุทินกับวิโรจน์เนี่ยเป็นแมตช์ในอนาคตแต่วันนี้แมตช์ที่หนึ่งจิรัฏฐ์กับสุทินซึ่งคุณจิรัฏฐ์เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามกับคุณสุทินหลายเรื่องนะครับ ถ้าใครจำการ แถลงนโยบายของ รัฐบาล แล้วคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณถามคุณสุทินอย่างไรได้เนี่ย คงจำได้ดีว่าคุณจิรัฏฐ์ถามคุณสุทินแบบที่ไม่มีความเกรงใจเลยไม่มีความเกรงใจเลยว่าคุณจิรัฏฐ์เนี่ยกับคุณสุทินอายุห่างกันเนี่ยน่าจะประมาณสองรอบ แล้วคุณจุ คุณสุทินเนี่ยอายุน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับเป็นเป็นพ่อคุณจิรัฏฐ์เนี่ยน่าจะได้อายุคุณสุทินเนี่ยน่าจะหกสิบกว่าแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นอายุเนี่ยห่างกันเยอะ แต่รอบนั้นเนี่ยคุณจิรัฏฐ์พูดดุดันบอกว่าคุณสุทินเนี่ยพูดจาเหมือนเป็น โฆษกทหาร นะครับจริงๆคุณจิรัฏฐ์ใช้คำแรงกว่านี้แต่ผมจำไม่ได้ถ้าใครจำได้ช่วยพิมพ์เข้ามาในแชทนะครับใครที่ดูอยู่แล้วจำได้ว่าคุณจิรัฏฐ์พูดอะไรพิมพ์เข้ามาในแชทนิดนึงเพราะผมจำไม่ได้แต่เป็นคำที่แรงนะครับเป็นคำที่แบบโอ้โห จิรัฏฐ์ใช้คำอย่างนี้เจอสุทินในสภา ไม่เกรงใจเลยเหรอ นะครับ เป็นนายหน้าอ่ะบางคนบอกว่าเป็นนายหน้าผมจำไม่ได้ว่าคุณจิรัฏฐ์ใช้คำว่าอะไรแต่เป็นคำที่แรงมากแล้วเป็นคำที่ไม่มีความเกรงใจคุณสุทินเขาเลยนะครับเพราะวันนี้คุณจิรัฏฐ์เนี่ยเข้าไปในสภาเนี่ยนะครับก็อภิปรายเรื่องคุณสุทิน หน้าตานิ่มๆ แต่อภิปรายเรื่องที่มันไม่นิ่ม เพราะอภิปรายเรื่องน้ำมันหาย น้ำมันหายเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าก็ก็รัฐบาลอภิตอบคำถามได้ไม่ดีจริงๆน้ำมันหายเนี่ยสื่อเป็นคนเปิดประเด็นไทย พี บี เอส เปิดหลังจากนั้นวิโรจน์ก็มาโพสต์ว่าน้ำมันหายต้องมีคนรับผิดชอบหลังจากนั้นจิรัฏฐ์ทองสุวรรณก็ขยี้ต่อว่าเอ๊ะน้ำมัน สองแสนลิตรมันไม่น่าจะระเหยไปได้มันต้องมีคนผิดในแง่ข่าวเนี่ยข่าวเขาก็บอกว่าผบทบได้รับรายงานแล้วแต่คุณสุทินเนี่ยไม่เคยตอบนักข่าวถามคุณสุทินก็ไม่ตอบตอบแต่ว่าให้กองทัพเขาตรวจสอบอยู่กองทัพเขามีกระบวนการตอบเหมือนยุคพลเอกประยุทธ์เป๊ะเลยครับตอบแบบเหมือนเกรงใจกองทัพมากกว่าเกรงใจประชาชน นะครับเพราะวันนี้จิรัฏฐ์ทองสุวรรณเนี่ยก็ตั้งคำถามให้กับคุณสุทินเรื่องน้ำมันหายนะครับน้ำมัน สองแสนลิตรเนี่ยหายไปไหนนะครับ คุณสุทินก็บอกว่า เรื่องของความล่าช้าเนี่ยเพราะมันเป็นกระบวนการตรวจสอบนะครับต้องทำให้รอบคอบก่อนจะลงโทษผู้กระทำผิดอันนี้ถูกอันนี้คุณสุทินพูดถูกแต่ประเด็นก็คือสื่อเขาบอกว่ามันมีการรายงานไปยังผบทบแล้วตั้งแต่พฤษภานี่ครับ ต้องเช็คแล้วนะครับว่าตกลงมันมีการรายงานไหมแล้วถ้ามีทำไมผบทบต้องมาสอบสวนใหม่หรือไม่มีอ่ะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะสื่อได้ข่าวผิดนั่นไม่เป็นไรสื่อมีโอกาสได้ข่าวผิดได้เพราะสื่อไม่ใช่ทหารเขาก็มีแหล่งข่าวบอกเขาแต่ถ้ามันมีการสอบสวนมีรายงานตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วเนี่ยทำไมช้าช้าเพราะไม่มีการตรวจสอบจริงๆแล้วเพิ่งมาเร่งเพราะก้าวไกลเขาเปิดหรือเปล่า อันนี้คือคำถามนะครับ ทีนี้คุณสุทินก็บอกว่าสัปดาห์หน้าจะสรุปผลถึงผู้บัญชาการทหารบกได้ว่าใครทำผิดต้องลงโทษทางวินัยและอาญาสิ่งของทางราชการก็ต้องได้คืนในทางแพ่งนะครับคนที่ทำผิดจริงก็ต้องถูกลงโทษนะครับคุณสุทินบอกว่าของหายปีหกห้าตรวจพบในปีหกหกเนี่ยไม่ล่าช้า ท่านผู้ชมคิดว่าของหายในปีหกห้าพบปีหกหกล่าช้าไหมครับ สมมุติอันนี้อันนี้ขออนุญาตถามคุณสุทินนะครับสมมุติคุณสุทินขับรถเบนซ์ผมไม่รู้รถเบนซ์มันมีรุ่นอะไร แต่งมั่วๆแล้วกันรถเบนซ์รุ่น ห้าศูนย์ห้า เอ แล้วกันผมเป็นคนไม่มีรถเบนซ์เอาเป็นว่ารถเบนซ์ ห้าศูนย์ห้า เอ ถ้าสมมุติรถเบนซ์คุณห้าคุณสุทิน ห้าศูนย์ห้า เอ หายปีหกห้านะครับแล้วไปแจ้งความแล้วตำรวจเพิ่งจะมาตามเรื่องต่างๆนะครับในปีหกหกเนี่ยคุณสุทินว่ารถตำรวจใช้เวลาช้าไปไหมครับ รถหายปีหกห้ามาตามมาตามมาตรวจมาดำเนินคดีปีหกหก หนึ่งปีเนี่ยถ้าเป็นทรัพย์สินของคุณสุทินเป็นรถเบนซ์คุณสุทินเนี่ยคุณสุทินคิดว่าช้าไปไหมครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะผมเป็นคนที่ไม่มีทรัพย์สินอะไรนะครับก็ไปไหนมาไหนก็นั่งนั่งรถเมล์นั่งแท็กซี่นั่งมอเตอร์ไซค์นะครับคุณสุทินบอกว่า หายหกห้าตรวจสอบหกหกไม่ช้าหรอกหนึ่งปี แล้วแต่คุณสุทินนะครับแล้วแต่คุณสุทินนะครับก็คุณสุทินบอกว่าไม่ช้าหรอกนะครับมันก็ ยึดหลักคนดีคนชมคนไม่ดีต้องจัดการไม่มีเจตนาปกป้องกองทัพหรือให้ร้ายใคร หากไม่ได้มีความผิดจริงๆนะครับแล้วก็ต่อไปนี้จะยึดหลัก ปรามไม่ให้เกิดเหตุอีกการตรวจสอบต้องเข้มแข็งนะครับ จิรัฏฐ์เขาถามต่ออีกเรื่องของเรือดำน้ำตกลงเอายังไงทำไมเศรษฐาต้องไปหารือกับเยอรมันเพื่อแก้ปัญหาเครื่องยนต์ในเรือดำน้ำจีนนะครับ แล้วก็ระดับความลึกในทะเลของเรือดำน้ำจีนที่ไม่เหมาะสมเรื่องนี้จิรัฏฐ์ก็แสบเรื่องนี้เพื่อไทยเนี่ยก็เล่นประยุทธ์เขาไว้เยอะ เพื่อไทยเล่นพลเอกประยุทธ์เรื่องดำน้ำน้ำจีนเยอะมากยุทธพงศ์จรัสเสถียรซึ่งไม่ได้เข้าสภาเปิดประเด็นเรือดำน้ำจีนเครื่องยนต์จีนเรือดำน้ำจีนไร้เครื่องยนต์เยอรมันแล้วก็เรือดำน้ำมันตื้นในอ่าวไทย วันนี้ ก้าวไกลถามสุทินคำถามเดียวกับเพื่อไทยถามประยุทธ์เป๊ะเลย ถามเป๊ะเลย นะครับคุณสุทินก็บอกว่าไอ้เรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำจีนไม่ตรงสเปคเนี่ยขอให้กองทัพเรือพิจารณาก่อนว่าเอายังไง คุณสุทินบอกว่าถ้าผมไม่เห็นด้วยเนี่ยก็จะให้คอรอมอพิจารณาตอนนี้รอข้อเสนอของ กองทัพเรือ นะครับ ผู้บัญชาการทหารเรือจะเดินหน้าทำเรือดำน้ำจีนก่อนต่อไปคุณสุทินบอกว่าผมให้คำตอบไม่ได้เพราะถ้าโดนสรุปจะไม่เป็นไปตามขั้นตอนนะครับยังมีละเอียดพอจะพิจารณาได้ถึงสามเดือนนะครับแล้วก็บอกว่าการที่คุณเศรษฐาจะไปเจรจากับเยอรมันเนี่ยเป็นมาตรการเสริมเพราะว่าเรื่องนี้เจรจากับผู้ขายมันไม่ได้นะครับซึ่งก็อันนี้เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามว่าเอ้า จีนขายเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์เยอรมันแต่ไทยต้องไปเจรจาแก้ปัญหาให้จีนเอาเงินคืนไม่ง่ายกว่าหรือ ซื้อของไปไม่ได้ของตามสเปคถ้าเป็นของชาวบ้านเขาเอาเงินคืนกันแล้วนี่ไม่เอาเงินคืนแต่ไปเจรจางงไหมชาวบ้านงงนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นจิรัฏฐ์ก็ ตอบโต้คุณ สุทิน ดุดัน นะครับต่อโต้คุณสุทินดุดันแต่ไม่ใช่ดุดันในเชิงคำพูดไม่ได้ดุดันด้วยลีลานะครับแต่ดุดันด้วยเรื่องน้ำเสียงนะครับแล้วก็ สิ่งที่พรรคก้าวไกลนะครับโพสต์ใน Twitter ของพรรคก้าวไกลนะครับหลังจากที่เกิดศึกระหว่างคุณจิรัฏฐ์กับ คุณสุทินเนี่ยก็แสบนะครับ Twitter ของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับโพสต์รูปคุณสุทินกับคุณจิรัฏฐ์ คุณจิรัฏฐ์ทำหน้าแบบอย่างเงี้ย คือหน้าตาแบบกวนน่ะ เป็นหน้าตาแบบที่คุณสุทินคลังแสงเนี่ยก็เห็นแล้วก็หงุดหงิดผมว่าเห็นแล้วหงุดหงิด แล้วก็เป็นรูปคุณจิรัฏฐ์ทำหน้าแบบเนี้ย งงน้ำมันหาย สองแสน ลิตรหนึ่งปีเงียบรัฐมนตรีชมกองทัพดีแล้วน้ำมัน สองแสน ลิตรนะครับหายหนึ่งปีถ้าสื่อไม่โวยวายและก้าวไกลไม่ขยับ มันเงียบแล้ว รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยควรจะเป็นคนที่รู้ก่อน สื่อ ควรจะเป็นคนที่รู้ก่อนฝ่ายค้านก้าวไกล วิโรจน์จิรัฏฐ์ไม่มีอำนาจเหนือกองทัพ แต่กล้าขยับเรื่องน้ำมันหายส่วนเพื่อไทยซึ่งวันนี้มีอำนาจเหนือกองทัพไม่ได้เป็นคนแรกที่ขยับเรื่องน้ำมันหายเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกรงใจทหารเกินไปหรือเปล่า นี่แหละคือคำถาม ตัวเรื่องคือเรื่องน้ำมันหายสองแสนลิตรมันต้องมีคนผิดแต่กลายเป็นว่าคนที่ขยับ คนแรกคือไทย พี บี เอส หลังจากนั้นวิโรจน์ ลักขณาอดิศรและจิรัฏฐ์ทองสุวรรณขยับตาม และกลายเป็นกระทู้ถามใน สภา แต่คำตอบที่ผู้มีอำนาจในการควบคุมกองทัพบอกคือหายไปปีหนึ่งตอนนี้รู้แล้วทำดีแล้ว ท่านผู้ชมก็ไปวินิจฉัยกันเองแล้วครับว่าทำดีหรือไม่อย่างไรนะครับลองลองลองคิดกันเองนะครับลองประเมินกันเองแล้วกันว่าทำดีแล้วจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชมหลายท่านก็แซวว่าน้ำมันเป็นบ่อคงระเหยไปหมดแล้วนะครับก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมคนหนึ่งบอกว่าคำที่คุณจิรัฏฐ์ใช้ก็คือบอกว่าคุณสุทินเป็นโฆษกกองทัพหัวข้อหานี้แรงนะครับเพราะคุณสุทินเนี่ย จุดยืนเรื่องประชาธิปไตยแกชัดนะ เมื่อคุณสุทินมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วถูกรุ่นรุ่นจิรัฏฐ์บอกว่าเป็นโฆษกกองทัพเนี่ยผมว่าแรงจริงแล้วคุณสุทินคงแต่ต้องชมคุณสุทินนะครับแกไม่มีท่าทีโกรธนะอันนี้ต้องชมเลยนะไอ้คำที่คุณจิรัฏฐ์บอกว่าคุณสุทินเป็นเหมือนกับโฆษกกองทัพเนี่ยผมว่าถ้าเป็นคนอื่นเช่นถ้าเป็นคุณเศรษฐาอย่างเงี้ยเขาสวนคุณจิรัฏฐ์แล้วแต่คุณสุทินเนี่ยคุณจิรัฏฐ์ต้องชมแกว่าแกไม่เคยสวนนะแกก็แกก็แกก็ตอบไปนะครับถามอะไรมาแกก็ตอบไปอันนี้คือสปิริตที่ดีของคุณสุทินคลังแสงเพราะฉะนั้นถือว่ามีโปรไฟล์ด้านประชาธิปไตยที่ยังแข็งอยู่นะครับแต่โปรไฟล์ประชาธิปไตยที่แข็งจะนำไปสู่การ เอ่อเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่แข็งแล้วกล้าควบคุมกองทัพหรือเปล่าเนี่ยสิ่งนั้นคงจะต้องดูกันต่อไปนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของคุณจิรัฏฐ์ซึ่งซึ่งได้ให้ออเดิร์ฟกับคุณสุทินไปเรียบร้อยแล้วอันนี้คือระดับจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะครับยังไม่ใช่ระดับเสียงดังฟังชัดแบบช้างกระทืบโลงอย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอันนี้ยังเป็นกลุ่มกลุ่ม กลุ่มสยบคุณสุทินด้วยสีหน้าเน้นหน้าตาเน้นลีลาแต่ถ้าเจอวิโรจน์ด้วยเนี่ยนะครับคุณวิโรจน์จัดหนักมากกว่านี้เยอะ นะครับอันนี้ก็ขอบคุณคุณกุ๊กไก่นะครับก็สนับสนุนมาทาง Super Chat นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านอื่นๆที่วันนี้นะครับเป็นสมาชิกกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ หลายท่านก็แซวคุณสุทินกันใหญ่เลยนะครับไม่โกรธก็มันเรื่องจริง อ่ะโอเคนะครับอาจารย์พูดถึงคดีบิลลี่หน่อยไหมฮะคดีบิลลี่เดี๋ยวผมจะพูดในช่วงท้ายๆนะครับเพราะว่าเป็นคดีที่มีความสำคัญแต่ว่า ขออนุญาตพูดอีกเรื่องนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปถึงคดีของคุณบิลลี่นะครับนั่นก็คือเรื่องที่วันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ถ้าผมยังอยู่ที่เดิมเนี่ยผมพูดหนักเลยอะนะครับ เรื่องของครูตบเด็ก นะครับเรื่องของครูตบเด็กเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ คือผมไม่ได้จะพูดเรื่องก้าวไกลเยอะนะครับหลายคนบอกเอ้ยทำไมวันนี้พูดเรื่องก้าวไกลเยอะแต่วันนี้พูดเยอะเพราะก้าวไกลเขามีเรื่องเยอะจริงๆ ไปสแกนข่าวเพื่อไทยวันนี้ไม่มีอะไรเลย ข่าวประชาธิปัตย์มีอยู่ข่าวเดียวคือจะแตกพรรคกันหรือเปล่า ประชาธิปัตย์จะมีการแตกพรรคแล้วอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกแบบแล้วข่าวอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ไหมครับมันไม่เป็นไงแต่ข่าวเพื่อไทยเนี่ยพรรครัฐบาลวันนี้ไม่มีข่าวอะไรเลยผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมอยากให้เพื่อไทยมีข่าวแต่เพื่อไทยวันนี้เขาเข้าโหมดของการไม่เป็นข่าวเพราะเขากลายเป็นรัฐบาลดังนั้นเขาพยายามจะไม่มีข่าวอะไร นะครับยกเว้นข่าวเกี่ยวกับรัฐมนตรีซึ่งข่าวรัฐมนตรีทุกวันนี้เป็นข่าวรูทีนนะครับทำนั่นทำนี่ไม่ได้มีข่าวเชิงรุกอะไรนะครับคนเดียวในรัฐบาลที่ทำงานเชิงรุกคือคุณเศรษฐาทวีสินดังนั้นเมื่อคุณเศรษฐาไม่อยู่เนี่ยรัฐมนตรีหรือรองนายกคนอื่นไม่มีใครทำงานเชิงรุกไม่มี เสียดายไหมเสียดายอยากทำข่าวเศรษฐาอยากพูดเรื่องเพื่อไทยแต่ในแง่ข่าววันนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจในแง่ข่าวเลย นอกจากเรื่องหมอชัยด่ารังสิมันต์โรมว่าตั้งกระทู้ทำไมมีอยู่แค่นี้นะมันต้องขอโทษแฟนๆพรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่มีข่าวเพื่อไทยเลยจริงๆไปดูที่ไหนก็ได้วันนี้มันไม่มีมันมีแต่ข่าวก้าวไกลนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่เพื่อไทยเขาเป็นแบบนี้ในตอนนี้นะครับเพราะวันนี้ข่าวใหญ่อีกเรื่องนึงเนี่ยคือข่าวของครูตบเด็กนะครับกรณีครูตบเด็กเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าใครที่เห็นภาพครูตบเด็กเนี่ยนะครับทุกคนก็